วัดพระธรรมกายจัดงานบุญวันอาทิตย์ออนไลน์โดยถ่ายทอดสดพิธีกรรมผ่านระบบ ZOOM และช่อง จี บี เอ็น วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีจัดพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานออนไลน์เพื่อให้พุทธศาสนิกชนทั่วโลกได้ร่วมพิธีกรรมผ่านระบบ ZOOM คณะสงฆ์วัดพระธรรมกายโตเกียวได้เมตตาเป็นเนื้อนาบุญรับบิณฑบาตบริเวณหน้าหมู่บ้านชาวญี่ปุ่นท้องถิ่นจังหวัดชิบะประเทศญี่ปุ่นติดตามรายละเอียดได้ในข่าว Boonnews สวัสดีครับคุณผู้ชมผู้มีบุญทั่วโลกขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวบุญนิวส์ประจำวันอังคารที่ สามสิบ มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับโดยคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมบุญนิวส์ผ่านทางช่องทาง จี บี เอ็น ยู เอส ดอท คอม รายการธรรมะจากประเทศสหรัฐอเมริกาหรือทางช่องทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช บุญนิวส์ทีวี ครับโดยในวันนี้นะครับทางรายการก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวภายในองค์กรกิจกรรมงานบุญของศูนย์ต่างๆอีกทั้งข่าวสารที่น่าสนใจในแวดวงพระพุทธศาสนามาฝากให้ทุกท่านติดตามรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญอีกเช่นเคยนะครับมาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกในช่วงนี้นะครับวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีจัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์ออนไลน์โดยถ่ายทอดสดพิธีกรรมงานบุญผ่านทางช่องทาง ZOOM และช่อง จี บี เอ็น ครับ
วันตังสรณังคโต
โดยเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาวัดพระธรรมกายได้จัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์โดยถ่ายทอดสดพิธีกรรมผ่านทางแอปพลิเคชัน ZOOM
ยะมังสังส รณังคโต
และช่องจี บี เอ็น เพื่อส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนที่อยู่ทางบ้านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม
อิมินาสการเรนะ
และสั่งสมบุญผ่านระบบออนไลน์ในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สำหรับพิธีกรรมในภาคเช้าได้กราบอาราธนาพระภาวนาธรรมวิเทศ
ทำใจให้เบิก
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์
ให้ปล่อยให้
นำทุกท่านปฏิบัติธรรมตามเทปเสียงนำนั่งของหลวงพ่อเพื่อกลั่นกายวาจาและใจให้ผ่องใส
ทำประหนึ่งว่าเราอยู่คนเดียว
พร้อมกับน้อมนำใจกลับมาหยุดนิ่งไว้
ไม่ใช่
ณศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเพื่อให้ใจเหมาะสมสำหรับเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้น
ตั้ง ปาริวารานิ
จากนั้นเป็นการประกอบพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานก่อนที่คณะสงฆ์จะได้ให้พรเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของทุกท่าน
ขาวใส ติดแน่นที่ศูนย์กลางกาย
ส่วนในภาคบ่ายได้กราบอาราธนาท่านพระครูสังฆรักษ์ปรเมศปรมสัจโจผู้อำนวยการสำนักเผยแผ่วัดพระธรรมกาย
นะ แต่ภาพปลื้มๆแบบนี้ไม่ได้เกิดจากคนใดคนหนึ่งนะ
เมตตาแสดงพระธรรมเทศนาเรื่อง
มันได้เกิดจากความร่วมแรงร่วมใจของพวกเรา
บวชเปลี่ยนชีวิต โดยท่านได้นำภาพบรรยากาศในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ที่ผ่านมา
เอาละทบทวนนะใครมีหมู่ญาติมาบวชบ้าง นะ แล้วใครได้ไปทำหน้าที่ผู้นำบุญ
ทบทวนให้กับผู้มีบุญทุกท่าน ได้ปลื้มในกิจกรรมงานบุญที่เกิดขึ้นพร้อมทั้งมีบทสัมภาษณ์ของผู้ที่เข้าร่วมบวชในโครงการต่างๆที่ผ่านมาถึงความประทับใจและความปลื้มปิติรวมทั้งสิ่งที่ได้รับจากการบวช ในการนี้ท่านยังได้เมตตาแจ้งข่าวโครงการอบรมภาคฤดูร้อนที่ทางวัดพระธรรมกายจะจัดขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แก่เยาวชน นิสิตนักศึกษา และประชาชนทั่วไปจำนวน เจ็ด โครงการได้แก่ หนึ่ง โครงการอุปสมบทบูชาธรรมวันคุ้มครองโลกเฟสหนึ่ง
นี่น่าสนใจ
สำหรับประชาชนทั่วไปที่เคยผ่านการอบรมแล้ว
ก็รักมากๆนะ
สอง โครงการอุปสมบทบูชาธรรมวันคุ้มครองโลกเฟสสอง
ก็ขอพวกเรานะท่านตั้งใจมากนะ ปฏิบัติธรรม
สำหรับประชาชนทั่วไปที่ยังไม่เคยผ่านการอบรม
คนที่ท่านตั้งใจต้องเห็นผลถึงท่านรักในโลก
สามโครงการอบรมสามเณรยุวธรรมทายาท
ท่านฝากว่า พวกเราที่เป็นชายแบบแม่มีโอกาสบวชนะ
สำหรับเยาวชนอายุระหว่างสิบเอ็ดถึงสิบสาม ปีรุ่นที่ ยี่สิบเก้า
มาบวชแทนคุณตอนที่พ่อแม่ยัง
สี่ โครงการอบรมสามเณรมัชฌิมธรรมทายาท
เห็นใจรักคุณ เอาละเดี๋ยวที่ผ่านมาคือบุญที่ผ่านมาแล้ว
สำหรับเยาวชนอายุระหว่างสิบสี่ถึงสิบเจ็ด ปีรุ่นที่ยี่สิบห้า
แล้วเรากำลังจะมีบุญใหม่วันพรุ่งเราไปตามผู้มีบุญมากๆมาบวช
ห้า โครงการอุปสมบทหมู่ระดับอุดมศึกษาสำหรับนิสิตนักศึกษารุ่นที่
เอา
สี่สิบแปด
มากๆมาบวชไม่มากแต่บวชให้เกิดบุญมากๆดีไม่ดีครับ
หก โครงการอบรมธรรมทายาทพุทธศาสตร์สากล
จะได้บูชาธรรมคุ้มครองโลกด้วยกันนะเรานะ
สำหรับนิสิตนักศึกษารุ่นที่หก และเจ็ด
นั้นวันนี้เป็นวันสำคัญพวกเราได้
โครงการหน่อแก้วประเรียนธรรม
ใครมีบุญใครจากคน
สำหรับเยาวชนผู้สนใจบวชเรียนบาลี
ให้โอกาสท่านมาเอาบุญนี้
อายุระหว่างสิบสองถึงสิบห้าปี
บูชาธรรมคุ้มครองโลกด้วยกันนะฝากเรานะ
ในโอกาสนี้ก็ขอเรียนเชิญผู้ที่สนใจมาร่วมสมัครเข้าร่วมโครงการ
แล้วสำหรับวันนี้นะ
เพื่อจะได้ฝึกตน
เรามีบุญพิเศษคือเราจะลดสวดธรรมจักรนะฮะ
และศึกษาธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ
ให้ฉลองเป้าหมายนะ สามพันสองร้อยเก้าสิบ ล้านซึ่ง
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ให้พุทธศาสนิกชนทั่วโลกสามารถร่วมประกอบพิธีกรรมได้ง่ายๆที่บ้านผ่านทางช่องทางออนไลน์นะครับ เช่นเดียวกับข่าวต่อมานะครับที่ทางวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานแด่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ผ่านทางระบบออนไลน์เพื่อให้พุทธศาสนิกชนทั่วโลกร่วมประกอบพิธีกรรมผ่านทางระบบ Zoom และช่อง จี บี เอ็น ครับ ณ หอฉันคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานออนไลน์ผ่านระบบ Zoom และถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง จี บี เอ็น โดยภายในงานทุกท่านได้ร่วมพิธีกล่าวคำอาราธนาศีลห้าก่อนที่จะได้ร่วมกันกล่าวคำถวายข้าวสารกล่าวคำถวายยารักษาโรคกล่าวคำถวายปัจจัยสี่และกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยในวันนี้นะครับมีชาวพุทธในประเทศมาเลเซียเป็นผู้แทนคณะสงฆ์และกัลยาณมิตรในประเทศมาเลเซียมานำกล่าวคำถวายภัตตาหารผ่านซูมพร้อมทั้งชาวพุทธจากหลายประเทศได้ร่วมพิธีและอนุโมทนาบุญอาทิ ประเทศนิวซีแลนด์ สวีเดน สหรัฐอเมริกา อังกฤษ ออสเตรเลีย ฮ่องกง ญี่ปุ่น ไต้หวัน เกาหลี เป็นต้น ส่วนภายในประเทศไทยอาทิ จังหวัดชลบุรี เชียงราย เชียงใหม่ สุโขทัย กำแพงเพชร สกลนคร นครพนม ระยอง ชลบุรี สระบุรี นนทบุรี นครราชสีมา ปทุมธานี กรุงเทพมหานคร เป็นต้น พร้อมกันนี้คณะท่านเจ้าภาพและผู้แทนสาธุชน ก็ได้ร่วมกันถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกัน ยังความปลาบปลื้มปิติใจให้กับผู้ที่มาร่วมสั่งสมบุญในครั้งนี้ สำหรับในช่วงนี้แอปพลิเคชัน Zoom นั้นมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งต่อการจัดกิจกรรมงานบุญทางพระพุทธศาสนา เนื่องจากผู้คนทั่วโลกยังมีข้อจำกัดในการเดินทางในช่วงของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ดังนั้นการเข้าร่วมกิจกรรมผ่านทางแอปพลิเคชัน Zoom นอกจากจะสามารถเชื่อมผู้คนทั่วโลกด้วยระบบการสื่อสารแบบสองทางแล้ว ยังเป็นการสั่งสมบุญออนไลน์ในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า อีกด้วยครับ โดยทางพุทธศาสนิกชนทั่วโลกสามารถร่วมอนุโมทนาบุญและร่วมกันสั่งสมบุญ ประกอบพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ผ่านทางแอปพลิเคชัน Zoom ได้ทุกวันที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปครับ จากที่จังหวัดปทุมธานีนะครับ เรามาร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อกับทางจังหวัดระนอง ซึ่งชาวเมียนมานะครับได้เดินทางมาร่วมกันสั่งสมบุญสวดมนต์ปฏิบัติธรรม ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วระนองครับ โดยชาวเมียนมาที่อาศัยอยู่ในจังหวัดระนองได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมและสวดมนต์ ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วระนอง ตำบลบางนอน อำเภอเมืองระนอง จังหวัดระนอง ในครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากท่านพระครูสังฆรักษ์ปรีดา ธีรกุโล ประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วระนอง นำสาธุชนชาวเมียนมาทุกท่าน ร่วมสวดมนต์ในบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เพื่อระลึกนึกถึงคำสอนอันล้ำค่าขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผ่านบทสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนี้ และเพื่อเป็นบุญเป็นกุศล เป็นสิริมงคลแก่ตัวผู้สวดเอง พร้อมทั้งได้นำปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกายวาจาและใจให้ผ่องใส หยุดนิ่ง และได้เทศสอนธรรมะ ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีจุดประทีปน้อมถวายเป็นพุทธบูชา แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยท่านประธานสงฆ์ได้จุดประทีปเป็นปฐมฤกษ์ ตามด้วยคณะผู้มีบุญก็ได้ร่วมกันจุดประทีป สร้างความสว่างไสวไปทั่วบริเวณการจัดงาน นับเป็นภาพที่สวยงาม ภาพที่น่าปลื้มปิติใจเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งทุกท่านต่างมีความสงบสำรวม และแสดงความเคารพในพระรัตนตรัย ทำให้พิธีนี้มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมาก นอกจากนี้ท่านประธานสงฆ์ยังได้นำทุกท่านประกอบพิธีเวียนประทักษิณอีกด้วย สำหรับบรรยากาศที่เกิดขึ้นนั้นเต็มไปด้วยความสงบ สบาย ตามหลักวิชา พร้อมกันนี้นะครับ ทุกท่านยังได้ร่วมกันกล่าวคำอธิษฐานจิต อุทิศบุญกุศลแก่ผู้เสียชีวิต จากเหตุการณ์ความไม่สงบที่ประเทศเมียนมา และแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ในโลกนี้ สงบสุข เกิดสันติสุขด้วยธรรมะครับ นับว่านอกจากจะเป็นการสั่งสมบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตของตัวเองแล้วนะครับ ยังเป็นการแผ่เมตตาแผ่กระแสความบริสุทธิ์ไปให้กับผู้คนและสรรพสัตว์ทั่วโลก ให้โลกใบนี้เกิดความสงบร่มเย็นและเป็นสุขนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับร่วมอนุโมทนาบุญกับทางโรงเรียนต่างๆในจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ที่ร่วมกันจัดกิจกรรมการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรในสถานศึกษาครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาโรงเรียนต่างๆในจังหวัดอุตรดิตถ์ได้เข้าร่วมกิจกรรมการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร โดยในครั้งนี้มีโรงเรียนที่เข้าร่วมการสวดมนต์ประกอบด้วย โรงเรียนเทศบาลวัดคลองโพ โรงเรียนชุมชนบ้านดง โรงเรียนบ้านหนองกวางอำเภอพิชัย ซึ่งแต่ละโรงเรียนนะครับได้จัดกิจกรรมการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรมาอย่างสม่ำเสมอ โดยกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากคณะท่านผู้บริหารสถานศึกษา คุณครู และนักเรียนทุกคนเป็นอย่างดี ซึ่งทางโรงเรียนก็ได้สนับสนุนให้นักเรียนร่วมกิจกรรมการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนี้ ก็เพื่อให้นักเรียนได้ร่วมกันสมาทานศีล สวดมนต์ นั่งสมาธิ และมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของพระพุทธศาสนามากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นอกจากนี้ยังเป็นไปเพื่อให้นักเรียนทุกคนได้มีระเบียบวินัย มีการฝึกสมาธิในการเรียน และให้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ มาร่วมอนุโมทนาบุญกับข่าวของทางผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีนะครับ ได้นำประชาชนชาวจังหวัดปทุมธานีทำบุญตักบาตรภายใต้โครงการทำบุญปฏิบัติธรรมวันธรรมสวนะครับ ซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา ตรงกับวันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน ห้า เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ณ ชุมชนคุณธรรมวัดโพนิ่มรัตาราม อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี นายชัยวัฒน์ชื่นโกสุม ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตร ภายใต้โครงการทำบุญปฏิบัติธรรมวันธรรมสวนะ หรือวันพระ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนางสาวธีนสมบัติสิริ วัฒนธรรมจังหวัดปทุมธานี ผู้อำนวยการโรงเรียนสาลาพันธ์ ผู้แทนหัวหน้าส่วนงานราชการ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ นักเรียน และพุทธศาสนิกชนร่วมพิธีในครั้งนี้ สำหรับวันธรรมสวนะ หมายถึงวันที่ชาวพุทธจะได้เข้าวัดทำบุญตักบาตร รักษาศีล เจริญสมาธิภาวนา และฟังพระธรรมเทศนา ซึ่งในปัจจุบันเรียกกันว่าวันพระ หรือวันอุโบสถ ซึ่งวันพระเป็นวันหลักแห่งการทำความดี โดยพระพุทธเจ้าได้ทรงอนุญาตให้ชาวพุทธมีโอกาสในการทำความดีต่างๆ ได้แก่ การทำบุญตักบาตร การทำทาน เพื่อทำให้จิตใจสงบ การสั่งสมบุญ สร้างบารมี ชักชวนบุคคลทั่วไปให้ละจากความชั่ว ทำแต่ความดี ทำใจให้ผ่องใส ขยายเป็นเครือข่ายคนดีไปทั่วโลก พร้อมทั้งใช้โอกาสนี้ในการอุทิศบุญกุศลที่เกิดขึ้น แด่หมู่ญาติผู้ที่ล่วงลับไปแล้วอีกด้วยครับ นับว่าทุกๆวันพระนะครับ หน้าที่ของเราชาวพุทธคือการเข้าวัดปฏิบัติธรรมบำเพ็ญบุญ ก็ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีนะครับ ที่เป็นต้นบุญต้นแบบให้กับประชาชนในจังหวัดปทุมธานี ได้นำทุกท่านเข้าวัดทำบุญปฏิบัติธรรมเนื่องในวันพระที่ผ่านมาครับ คุณผู้ชมครับ ช่วงนี้บุญนิวส์ก็มีสถิติ สิบ อันดับภายในประเทศ อีกทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลที่ได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร มาให้ทุกท่านอนุโมทนาบุญกันอีกเช่นเคยนะครับ ว่าจะมีจังหวัดใดบ้างที่ติดท็อป สิบ ครับ สำหรับ สิบ อันดับภายในประเทศมีดังต่อไปนี้ครับ อันดับที่ หนึ่ง จังหวัดศรีสะเกษ อันดับที่ สอง จังหวัดอุบลราชธานี อันดับที่ สาม จังหวัดสระบุรี อันดับที่ สี่ จังหวัดปทุมธานี อันดับที่ ห้า จังหวัดกาฬสินธุ์ อันดับที่ หก จังหวัดนครพนม อันดับที่ เจ็ด จังหวัดอำนาจเจริญ อันดับที่ แปด จังหวัดเลย อันดับที่ เก้า จังหวัดนครราชสีมา และอันดับที่ สิบ เป็นของจังหวัดสุรินทร์ครับ ส่วน สิบ อันดับของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีดังต่อไปนี้ครับ อันดับที่ หนึ่ง แก้วภูธร แปด อันดับที่ สอง นครหลวง สิบ อันดับที่ สาม นครหลวง สิบสาม อันดับที่ สี่ นครหลวง สิบเอ็ด อันดับที่ ห้า นครหลวง หนึ่ง อันดับที่ หก นครหลวง หก อันดับที่ เจ็ด นครหลวง แปด อันดับที่ แปด นครหลวง สิบสี่ อันดับที่ เก้า นครหลวง เจ็ด และอันดับที่ สิบ เป็นของนครหลวง สิบเจ็ด ครับ ก็ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกยอดทุกเป้าทุกความสำเร็จที่เกิดขึ้นนะครับ โดยเฉพาะ สามพันสองร้อยเก้าสิบ ล้านจบที่ผ่านมา เนื่องในวันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน ห้า และเป้าต่อไปที่เราจะได้น้อมบูชาธรรมใครคนหนึ่ง เนื่องในวันคุ้มครองโลก ยี่สิบสอง เมษายน ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านได้ร่วมสวดมนต์ส่งยอดกันเข้ามาเยอะๆนะครับ คุณผู้ชมครับติดตามรับชมข่าวสารกิจกรรมงานบุญภายในประเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ช่วงนี้คุณปาริชาติการะเกตก็พร้อมจะนำภาพแห่งความปลื้มปิติใจของการสร้างบารมีของพี่น้องนักสร้างบารมีในต่างแดนครับ ให้ทุกท่านติดตามรับชมอนุโมทนาบุญอีกเช่นเคย ติดตามได้ในช่วงของ World News ครับ
สวัสดีค่ะสำหรับช่วง World News ในวันนี้อยู่กับดิฉันปาริชาติกาลเกตค่ะจะพาคุณผู้ชมไปร่วมรับชมและอนุโมทนาบุญกับยอดกัลยาณมิตรนะคะที่ให้การทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาและสืบสานงานพระพุทธศาสนาในต่างประเทศเราไปเริ่มกันที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะโดยคณะสงฆ์วัดพระธรรมกายโตเกียวได้เมตตาไปเป็นเนื้อนาบุญรับบิณฑบาตบริเวณหน้าหมู่บ้านชาวญี่ปุ่นท้องถิ่นจังหวัดชิบะประเทศญี่ปุ่นค่ะ เมื่อช่วงเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา กัลยาณมิตร ดอกเตอร์เทราโกะ อิจิมะ ชาวญี่ปุ่น ได้นิมนต์คณะสงฆ์จากวัดพระธรรมกายโตเกียว ประเทศญี่ปุ่น จำนวน ห้า รูป นำโดยพระครูปลัดสุเนศ ชลพิญโย และคณะสงฆ์ไปรับบิณฑบาตบริเวณหน้าหมู่บ้านชาวญี่ปุ่นท้องถิ่น จังหวัดชิบะ ประเทศญี่ปุ่น ในการนี้คณะสงฆ์ได้นำสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และสวดเจริญพระพุทธมนต์เพื่อสืบสานศาสนพิธีทางพระพุทธศาสนา ก่อนจะได้ประกอบพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน และในโอกาสนี้พระครูปลัดสุเนศ ชลพิญโย ได้นำนั่งสมาธิเป็นภาษาญี่ปุ่นเป็นเวลา สิบ นาที จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์พร้อมกันนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวให้โอวาทเพื่อนำธรรมะไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันค่ะ และทางด้านวัดพระธรรมกายแคนซัสประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ได้จัดพิธีถวายกองบุญยารักษาโรคผ่านระบบซูมค่ะ โดยในภาคเช้าเริ่มด้วยคณะสงฆ์และสาธุชน สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย พร้อมปฏิบัติธรรมตามเทปเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อ เมื่อถึงเวลาสว่าง ได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า และประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีประธานนำกล่าวคำถวาย คือกัลยาณมิตรปิยฉัตรฉายรถี และกัลยาณมิตรปณิชาธรรมชนะติชัย จากนั้นคณะสงฆ์ได้สวดมนต์บทชัยมงคลคาถา เพื่อความเป็นสิริมงคล ส่วนผู้แทนคณะประธานนำกล่าว ได้น้อมนำไทยธรรมถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ ก่อนที่สาธุชนทุกท่านจะได้ร่วมกันตักบาตรและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ส่วนในภาคบ่ายเป็นพิธีกล่าวคำถวายกองบุญยารักษาโรค โดยมีประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรโทนี่ กัลยาณมิตรทีน่าบัทุมี พร้อมกันนี้คณะประธานได้น้อมนำยารักษาโรคถวายแด่คณะสงฆ์ ส่วนสาธุชนทุกท่านได้ร่วมกันถวายยารักษาโรคและจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ และในโอกาสนี้ พระอาจารย์นักปราชญ์อาภานันโทท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวถึงอานิสงส์ของการถวายยารักษาโรค ว่าจะทำให้เป็นผู้ที่มีอายุยืนยาว มีโรคน้อย ทำให้สามารถสร้างบารมีได้อย่างมีความสุข พร้อมทั้งกล่าวเชิญชวนให้สาธุชนทุกท่าน เข้าร่วมกิจกรรมซูมของทางวัด ซึ่งมี เจ็ด รายการต่อวัน เพื่อเป็นหนึ่งใน ห้า ล้านซูม ในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่จะถึงนี้ค่ะ ก็ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกๆกิจกรรมงานบุญในแต่ละศูนย์ที่ได้จัดขึ้น แล้วก็ได้ส่งภาพดีๆมาให้พวกเราได้ร่วมชื่นชมนะคะสำหรับ Boonnews ในช่วงนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับรายการมุ่งสู่ ห้า ล้านซูมนั้นต้องบอกว่ามีเรื่องราวที่น่าสนใจเป็นอย่างมากหลาย ๆ ที่หลาย ๆ ศูนย์ปฏิบัติธรรมนะครับ โดยในวันนี้บุญนิวส์ก็มีผังรายการซูมที่น่าสนใจมาแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบ เพื่อว่าจะได้ร่วมประกอบพิธีกรรมและรับฟังเรื่องราวดี ๆ ไปพร้อม ๆ กันครับ เวลา สิบแปดนาฬิกา ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้ อำเภอบางกล่ำ จังหวัดสงขลา เป็นพิธีบูชามหารัตนเจดีย์สิริปทุมสวรรค์ รับชมและร่วมพิธีกรรมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม สแลช เก้าสาม สแลช หนึ่ง หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี สแลช สองห้าหกสี่ สแลช เก้าสาม สแลช หนึ่ง Meeting ไอ ดี แปด หนึ่ง สาม ห้า ห้า เจ็ด แปด เจ็ด สาม สี่ ศูนย์ Passcode ศูนย์ เจ็ด สอง เวลา สิบเก้านาฬิกา สวดมนต์นั่งสมาธิ แผ่เมตตา ณ พระมหาธรรมกายเจดีย์ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี รับชมและร่วมพิธีกรรมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม Meeting ไอ ดี แปด เก้า สอง แปด สาม เก้า แปด เก้า สอง เก้า สี่ Passcode ศูนย์ เจ็ด สอง เวลา ยี่สิบนาฬิกา ณ ธุดงคสถานพรรัตนแพร่ จังหวัดแพร่ รับฟังปกิณกะธรรมจากพระอาจารย์พระมหาธนวิทย์ ธนวิชโช ปริญญาธรรมเก้าประโยค ประธานศูนย์ธุดงคสถานพรรัตนแพร่ รับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม สแลช สอง สอง สแลช หนึ่ง หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี สแลช สอง ห้า หก สี่ สแลช สอง สอง สแลช หนึ่ง Meeting ไอ ดี แปด สอง ห้า สี่ แปด หก สอง ห้า สอง หก ห้า Passcode ศูนย์ เจ็ด สอง เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาที ณ วัดบ้านขุน จังหวัดเชียงใหม่ เรื่อง จดหมายจากยอดดอย รับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม สแลช สอง ศูนย์ สแลช สอง Meeting ไอ ดี แปด แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ สาม หนึ่ง ห้า Passcode ศูนย์ เจ็ด สอง โดยทุกท่านสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม สแลช แอล ไอ เอส ที นี่ก็คือผังรายการส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ ที่เราทุกคนจะเป็นบุคคลประวัติศาสตร์มุ่งสู่ ห้า ล้านซูม เนื่องในวันคุ้มครองโลก ยี่สิบสอง เมษายนที่จะถึงนี้ ก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ เรียนเชิญบุคคลรอบข้างทิศทั้ง หก มาร่วมเข้าซูมกันเยอะๆ น้อมบูชาธรรมใครคนหนึ่งนะครับ และขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมกันติดตามรับชมรายการพิเศษมุ่งสู่ ห้า ล้านซูม วันคุ้มครองโลก Earth Day My Birthday สวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาหน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์ทุกวัน ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาครับ จะมีการถ่ายทอดสดภาพจากณเบื้องหน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์สามารถติดตามและร่วมประกอบพิธีกรรมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม นะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 และในช่วงนี้นะครับยังอยู่ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จึงขอเน้นย้ำให้พระภิกษุ สามเณร รวมถึงสาธุชนที่เดินทางมาสั่งสมบุญณวัดพระธรรมกาย ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วประเทศ และวัดพระธรรมกายในต่างประเทศ ได้สวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าในทุกกิจกรรมงานบุญที่เกิดขึ้น และปฏิบัติตามมาตรการการป้องกัน การควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า กันด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้คือข่าวสารกิจกรรมงานบุญที่บุญนิวส์นำมาฝากคุณผู้ชมทุกท่าน โดยคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมบุญนิวส์ผ่านทางช่องทาง จี บี เอ็น ยู เอส ดอท คอม รายการธรรมะจากประเทศสหรัฐอเมริกา หรือทางช่องทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช บุญนิวส์ ทีวี และทาง YouTube Channel ได้ที่บุญ News นะครับ ส่วนท่านใดต้องการติดต่อผ่านมายังรายการก็สามารถใช้ช่องทางอีเมล address ได้ที่ ที วี ดี เอ็ม ซี นิวส์ แอท จีเมล ดอท คอม หรือทาง ไลน์ ไอ ดี ได้ที่บุญ News ที วี ครับ และวันนี้เราจะลากันไปด้วยพุทธสุภาษิตบทที่ว่า สุขาศรัทธา ปฏิทิตา ความศรัทธาที่ตั้งมั่นแล้วย่อมนำความสุขมาให้ และกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ขอกราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีครับ